เอ๊ะ ไม่เอาลูกเอาออกมาขอ ขอได้ไหม ไม่ได้นะคะ แก้มตุยไปเลย โอ้ย PingAn แก้มป่องเลยค่ะ ยิ้มแฉ่งแก้มป่องเลยค่ะ เฮ้ย ยิ้มอะไรเนี่ย ทำอะไรมา น้องอันไปทำอะไรมาคะ
อืม เอาปิดปิด
ฮะ
เอาปิด ที่คุณแม่คุณพ่อบอกว่าคำถามบอกว่าอย่าอย่าเอาเข้าปาก
เดี๋ยวเดี๋ยว
อันดี ไม่ดูเลย
อร่อยไหมคะ อันนี้รส
อะไรค่ะทุกคนน่ะ
อันนี้มันรส รสอะไรคะเนี่ย ว้าย เหนียวมือดิ อันนี้มันสีอะไรคะ
สีส้ม orange
Orange อร่อยไหมเนี่ย
แต่ไม้มันเป็นสีแดงนะ
ใช่ค่ะ
เวท
Red โอ้โห อมยิ้มใช่ไหมคะ
ไม้ไม้มันกินไม่ได้
ค่ะ
เนื้อกินได้
กินแล้วก็ยังไงคะ ต้องไปแปรงฟันยังไงคะ
ใช่ต้องไปแปรงฟันอาบน้ำ
หุย
เด็กเด็กเด็กอาจจะไปเหนียวตัว เดี๋ยวเอาจุกกระจุกไปเหนียวตัวกับกับมือเหนียวตัวได้
แล้วต้องทำยังไงอะคะ
ต้องอาบน้ำแปรงฟัน
แล้วก็ต้องแปรงเกลี้ยงๆด้วยใช่ไหมคะเพราะเดี๋ยวฟันจะเป็นไงคะ
ใช่ เอาลูกจะอาจจะพูด
เพราะ เพราะว่าอะไรคะ
เพราะว่าไม่แปรงฟันไง
อ๋อ มันสนุกขนาดนี้เลยเหรอ อะไรเนี่ย จุกจุกนี่มันกินแล้วมันขำขนาดนี้เลยเหรอคะลูก?